จะบินไปไหนล่ะวะ อื้อหือไม่โดน โดนโดนโดน รู้สึกว่ามันจะมีคนตามหลังเรามาต้องนานแล้วนี่ว่า ใครวะเนี่ย อ้าว ถือว่ายอมจำนนนะถ้าเลี้ยวแบบเนี้ย เรียบร้อยไป ป้อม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  อู้จะไปอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ไม่ได้เลย จะบินหนีได้ จะบินหนียังไงล่ะฮะ มาแล้วเนี่ยตามมาแล้วติดๆเลยเนี่ย รับ รับไปรับไป โอ้โหมันโคตรแรงเลยอะ นั่นแหละ รู้ดีรู้ดี อ้าว โดนเพื่อนเราเก็บไปแล้ว โอเคยาเก้าก็ได้ยาเก้าก็ได้มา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  แล้วตอนนี้นี่รู้สึกว่า โอเคพอบูมอยู่ฝั่งหนึ่งนะ ก็ทีสี่เจ็ด ทำไมทันเดอร์โบทมันไปอยู่ตรงตูดวะเนี่ย เข้าทางตูดอีกแล้ว เป็นสายเหลืองไงฮะ สายเหลือง อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหไฟไหม้มาแบบไม่ได้ตั้งตัวโอ้โหลาก่อน ทีหกสิบเอ็ดมาแล้วโว้ย ปิ้นไฟนายจะเอาใช่ไหมฮะ เข้ามาเข้ามา หัวกันเปล่า ยึดหัวกันเปล่าบวกกันเปล่าวะยึดนมสี่กระบอกนะเว้ยโอ้โหโคตรแรง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงจากตรงไหนวะเนี่ย จากกาวก็ไม่ทันแล้วเอาลำนี้ดีกว่า โอ้โดนตุ๋ยตุ๋ยแล้ว เอาเปล่าวะ เอาหน่อยเว้ย โอ้โหขาดท่อนเลย มาไหนเมื่อกี้ใครมันแอบยิงตูดอีกแล้วมันเป็นอะไรกับตูดวะ เฮ้ยเฮ้ย พี วี วาย พี วี วาย เราพบกันอีกแล้วนะ พี วี วาย โอเค พี วี วาย yeah พี วี วาย โอเคพอดีเลยเข้าทางเราเลย นั่นแหละความเร็วกำลังตก เสร็จ เรียบร้อยดีครับ เราใช้กระสุนพรางตัวนะทำให้ศัตรูเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ โอ้ มันก็ไม่รอดหรอกครับเพราะว่าไฟมันไหม้นะ ต้องให้ถึงมือ Thunderbolt หน่อยนะ อยาก Thunderbolt หรือเปล่า อ่ะ มาดิเข้ามาดิ เอ้ยรู้จัก Thunderbolt หรือเปล่าวะไอ้สัส ไฟไหม้หมดเลยหาย โดดล่ม ไม่ตายเว้ย เอามายังมีอีกลำหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องเอาระเบิดเนี่ยไปทิ้งรถถังก่อน รู้สึกว่ารถถังจะโอ้โหมากันเป็นขบวนรถไฟเลย โอเคมาตรงกลางพอดีเลย ตุ้มตุ้ม เฮ้ยโอ้โหลูกท้ายไม่โดน เอช อี จ๋ามาหาพ่อเร็ว โอ้โหสองปีก มาไงวะเนี่ย สองปีก แบบเป็นงานนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถัดไป เอา เราอย่าให้มันเลี้ยวเด็ดขาดเลยเพราะว่าเราเลี้ยวได้เฮียมาก โอ้ ว่าละ ใครมาตุ๋ยตูดอีกแล้ววะ โอ้โหมากันเต็มเลยถอยกันด้วย จะตามมา ตามมาทำไมเนี่ยฮะ ไม่มีข้าวให้กินหรอกต้องตามมา ตามมาเลยตังก็ไม่มีให้ อย่าตามมา ยังไม่หยุดอีก ไอ้ โอ้โหพาเพื่อนมาด้วย มาคนเดียวก็พอแล้วพาเพื่อนมาอีก หายแล้วไม่รอดแล้ว โอ้โดดล่ม ไปแล้วโดดล่มว่ะไปดีกว่า อ้าวนี่มันด่านเดิมนี่หว่า โอ้โหด่านเดิมเพิ่มเติมคือโอวัลตินโอ้โหโอวัลตินเยอะมากโอวัลตินเยอะมากๆมาทำไมกันเยอะแยะเนี่ยครับ ไปมันตามมาอีกแล้ววะ ตุยตูดอีกแล้ว หายแล้วลูกหมดอ๋อ มันเป็นอะไรมันเป็นนักตุ๋ยตูดหรือไงวะยิงตูดกูอยู่ได้ พี่เค พี่เยเค ตามพี่เยเคไปดีกว่า โอ้พี่เยเคแม่ง ต้องไปไวเว้ยเฮ้ยเร็ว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  ต้องตามพี่เยเคไปได้ โอ้โหพี่เยเค โอ้โหแล้วลุมยิงสองสามลำนั้นยังไม่ล่วงเลยวะพี่เยเคเนี่ยมันของจริงนี่ว่าเยเคอ่าเรียบร้อยพี่เยเค กลับบ้านแล้ว น้องดอ ระเบิด หายแล้วลงฝึก ลงฝึก ไม่ลงฝึก ลง ฝึก อ่ะ มันทิ้งระเบิดผิดที่ อย่ามายุ่งกับลงฝึกเครื่องบินเข้าใจเปล่าฮะ นี่ไงล่วงไป มามามา มามามา มา มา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  อย่าโดนยุทธการตุยตุยบอกว่าเนี่ยไม่มีนะซ้ายขวา ไม่มีไม่มีนะเฮ้ยมีแล้วเนี่ย มีญี่ปุ่นมาตุยตุยอีกแล้วเป็นนักตุยตุยไงวะ นี่ไงกลับบ้านไหม ว่าฮัลโหล พี บี เจ สวัสดี พี บี เจ สวัสดีจ้า พี บี เจ พี บี เจ มอบตัวซะดีๆ กลับบ้านไปจ้า พี บี เจ โอ้มาต่อเนื่องครับมาแบบต่อเนื่องเลยแบบนี้จัดไปโอ้มันพวงพวง พวง ชิปป้าย นี่โดนมันเข้าตูดอีกแล้วแน่เลยเนี่ยมันมียุทธการตุยตูดอีกนะไปข้างบนแล้วมันไปเรื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว มันคงไม่กลับมาแล้วแหละนะ มาสแตง อย่าตุ๋ยตูดมึงมาแตง เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเพื่อนกูกำลังโดนยุทธการตุ๋ยตูดมาแล้วมันเลี้ยวแล้ว ว้าโอ้โดนโดนโดนไฟไหม้ไฟไหม้ เมเดเมโอ้โหเมเด เมเดเมเดเดล่วงไป ยุทธการตุ๋ยตูด ตุ๋ยตูดตุ๋ยตูดมัน ชิบหายแล้วมึงช่วยกันเอาเว้ย มาตุ๋ยตูดเรามีปืนเรามีปืนข้างหลังโอ้ยิงไม่โดน ชิบหายแล้ว โอ้ลาฮะชิบหาย โอ้โหเรียบร้อยเลยสาดเลยยุทธการตุ๋ยตูด เฮือ มาไวเกินไปนะครับ ไม่ โอ้ยเข้ามาช่วยแล้วเพื่อน กัดฟันเอาไว้ โอเค โอ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วจ้า โอ้ยยิงไม่โดนจ้า ชิบหายแล้วเพื่อน